เจ้าเห็นหยัง
เห็นแต่หาเลยบ่แม่
เห็นดิเออนี่ล่ะ
ตัดปัญหามันมีอยู่แล้วนะจักสิแม่นหาหยังกันล่ะ
อ๋อ
ตัวหม้อข้างนั้น
มันเป็นจะไหนของแม่ ฮะ
ตัวหม้อแม่ตัวดำหม้อแม่
มันต้มมอมอนเป็นหยัง
ตัวหาจักสิแม่นหยังแหละมันเบิ่งบ่นั่น
เอ้า
บ่เห็นคงคัก
อ่าเรามาถือนั่น
หามันมาอยู่แล้วแม่ว่า หามันเป็นตัวเด่นเลยมันมาอยู่แล้ว
จักยังค่อยสิได้ให้แม่ตะเคียนพร้อมมา
แม่บอกว่าหามันมาอยู่แล้วแม่ว่า
ไว้ไว้
ไว้หนามาพี่แน่แม่
ไว้ไหนมาหาเพิ่นเพิ่นจะถ่ายรูปโอ้ยสิได้ลงโทรทัศน์จน
โอ้ยมาดังบัดเฒ่าแล้วเนาะแม่กล้วยข่อย
โอ้ยแม่บอกว่าหามันมาอยู่แล้วจังไหนน้อนี่น้อ
ไปนั่งน้ำเล่าแน่อันให้
ยายเจ้าของ
ไปนั่งเฮียง
ยายว่าเขามาดังในน้ำอีแม่
เห็นตัวนี้บ่เลขสามตัวกับอันนี้บ่นี่ อันนี้กับอันนี้บ่
เห็นตัวใดเห็นตัวใด
เห็นชัดๆนี่
เออเขาชัดๆมันตัวนี้นะตัว
ห้าแปด เห็นอยู่นี่เห็นอยู่นี่
ห้าแปด
เลยว่าสั่น
เพราะว่ามันแจ้งอยู่แล้วตัวหา
ตัวหานี่แจ้งคัก
แจ้งคักเด่นคักเลยบ่แม่ตัวหานี่
เด่นเลยแมันบ่เด่น
แล้ว
เด่นเด่น ฮะแม่บอกว่าเด่นแห้งอีหานี่ไปวิ่งหาเอาเด้อ แม่ว่าหยังแม่
แต่ว่าตัวหาน่ะมันแจ้งอยู่ตัวหนึงมันบ่แจ้งตัวต่อตัวหา
แต่ว่า
ตัวหาแจ้งอยู่ตีแม่
แจ้งคักตัวอันอันตัวที่สองอะแม่มันมันแปดบ่
ห้าแปดบ่
มันมันหาแปดบ่ถามเราหน่อยยาบาน
มันเป็นห้าแปดบ่
ให้แน่ขอให้แน่
เราเห็นหาหางวดก่อน
งวดก่อนเห็นหาหา
บ่อัน
เห็นแล้วพี่น้องเห็นเรียบร้อย
ห้าเจ็ดสองกับห้าแปด
เอาไปเอาไปให้ยายถือโชว์ให้เบิ่งชัดๆนะ
หาหนึ่งสี่
ห้าเจ็ดสองกับ
เติมความเข้ม
แปดนานนานแล้ว